นะคะโดยเราได้รับเชิญวิทยากรพิเศษมาแนะนำสิ่งทักษะในอนาคตนะคะเพื่อให้น้องๆเตรียมพร้อมรับมือกับประชาคมอาเซียนค่ะโดยวิทยากรท่านนี้ท่านผู้เสน่ห์
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับสวัสดีท่านอาจารย์ที่เคารพทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ได้ยินเสียงชัดไหมครับ ลองดูกันนะฮะ หากว่าใครที่เป็นนักเรียนช่วยปรบมือพลัน ได้เลย ต้องรอ หากว่าใครที่หน้าตาดีจงปรบมือพลัน ได้นะหน้าตาดีมาก มาเจอที่เชียงใหม่หน้าตาดีแต่วันนี้มาเจอ thepbodint เนี่ยโอ้ หน้าตาดีกว่านะได้นะ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ มันต่อจาก ปีที่แล้ว เนี่ยผมมีแบบเดินทางยาเรื่องสาขาอาชีพแห่งอนาคต เรียนอะไรหางานง่ายรายได้สูง แนะนำครับว่าทิศทางประเทศทิศทางของโลกจะไปทางไหนเราจะเลือกเรียนอะไรไม่ตกงาน ปีที่แล้วนะ วันนี้เล่าย่อให้ฟังปีนี้สำคัญกว่าปีที่แล้ว เพราะหลายคน จบมาไปเรียนในสาขาอาชีพแห่งอนาคต จบมาก็ตกงานอยู่ ผมไปถามเมื่อมันตกงานอยู่ผลปรากฏว่าครับไปเรียนแล้ว ยังคงมีทักษะ ที่ไม่สามารถเอาทักษะนั้นไปทำงานได้ ที่ทำให้หลายคนจะตกงานเรื่องนี้เลยสำคัญกว่าเพราะว่าเรียนกันในแบบเก่าๆมารู้แบบเดิมๆยากสำเร็จบนโลกใบใหม่ ข่าวดีข่าวดีข่าวดี ที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนครับ ผมขอยืนยันเลยทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้จะมีที่นั่งเรียนในมหาวิทยาลัย1,000,000%ใครไม่มีที่เรียนบอกผมเดี๋ยวผมฝากให้ จะที่ข้างๆนะฮะเขียนชื่อฝากให้อาจารย์เอกด้วยอะไรนะตรงนะครับ ผมเชื่อว่าผมสามารถฝากพวกเราเข้าเรียนที่ไม่รามคำแหงก็สุโขทัยมาได้ครับ ได้ไหมครับ ได้ไหมไม่อ่านนะครับอ่านตอนไหนตอนออกนะฮะ ตอนนี้จริงครับน้องทุกคนต้องนะครับเพราะที่นั่งในมหาวิทยาลัยประเทศเราตอนนี้มีมากกว่าจำนวนนักเรียน ประเทศนี้ครับดีมากขอเสียงปรบมือให้ประเทศเราด้วยครับ ตอนนี้เนี่ยบอกเขาแยกตัวนักศึกษาด้วยฉันเราหญิงได้นะเราหญิงได้ นี่คือข่าวดีข่าวร้ายครับ ข่าวร้ายคือ ระดับที่ตกงานมากสุดในประเทศ คือคนที่จบระดับปริญญา ถูกต้องครับ นี่คือสถิติ จากกรมการจัดหางานนะครับเมื่อเมษายนที่ผ่านมารุ่นพี่พวกเราตอนนี้ตกงาน110,000 คน สาเหตุหลักข้อหนึ่งครับ ไม่เป็นในสาขาอาชีพแห่งอนาคตจบมาแล้วก็ลดตลาดมีคนจบเยอะนะอันที่สองตกมาแล้วความรู้และทักษะที่มีทำงานไม่ได้แม้ว่าเขาประกาศว่ารับตำแหน่งครับไปสัมภาษณ์แล้วไม่เอา เหตุผลครับ โลกเปลี่ยนลงมา เอาง่าย นี่เอามาปิด ใครอยากทำงานด้านสื่อสิ่งพิมพ์บ้างฮะอยากเรียนวิทยาศาสตร์วารสารศาสตร์ยกขึ้นใครยกขอให้เรียนนะมีด้านหลังของสักคนนะครับ ใครจะเรียนด้าน computer design ครับ computer graphic designer ไหมฮะด้านหลังพอมีอยู่นะครับ ด้านนี้เลยนะครับ นะฮะเอาพวกงานอยู่ที่เรียนอยู่นะฮะไปเราไป เมื่อก่อนคนอ่านหนังสือหรืออ่านข่าวบนนี้บนสื่อพิมพ์ วันเวลาเปลี่ยนไป นี่มาแทนนะ ตอนนี้คนอ่านข่าวบนแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์หรือมือถือมากกว่าอ่านบนสื่อสิ่งพิมพ์ฉะนั้นใครก็ตามที่จบมาตอนนี้และมีทักษะแค่สื่อด้านโน้น อ่านยากครับแต่ใครที่เรียนรู้ในมหาลัยตอนนี้คาดว่ามีกี่ที่จบมาแล้วนะฮะผมสอนกันอยู่ในสื่ออะไรด้านนี้นะ ฉันใครจบมาด้านนี้แล้วเรียนรู้ต่อเนื่องพัฒนาสื่อนี้ไปด้วยตัวเองหางานง่ายเพราะตอนนี้ต้องการตัวมากคนที่ออกแบบทำข่าวสื่อผ่านทางสื่อใหม่บนแท็บเล็ตบนมือถือ นี่ฮะสิ่งที่ออกไปครับคนนี้ยกอ่านบนเดสก์ท็อปบนคอมพิวเตอร์กับแท็บเล็ต 79% สื่อสิ่งพิมพ์เหลือแค่ 59% และลดลงไปเรื่อย จนสุดท้ายอาจจะแทบเหลือ เทคโนโลยีเปลี่ยนครับงานเปลี่ยน เมื่อก่อนรู้จักฟังเพลงรู้จักเทปคาสเซ็ตไหมเทปคาสเซ็ตจากนะในยุคผมนั้นผมซื้อดังมากลิปออย ลงใจลงใจอ่ะ ทั้งม้วนนะก็อยู่แต่ยอม ให้เราเดานะเวลาฟังไปเยอะๆนานๆมันจะยากต้องไปเรียนไว้นะนั่นคือสิ่งก่อนตอนนี้ใครยังฟังเทปคาสเซ็ตบ้างครับ หาไปละฉะนั้นใครก็จะพาทำงานด้านนี้เตรียมตัวแยกกัน ต้องขยับอยู่บ่อยครับ DVD เป็นไฟล์ในได้มีเรื่องต่างๆที่ขณะนี้ ใครก็ตามที่ทำงานด้านนี้ โดยเป็นร้านเช่าวิดีโอขายทีวีเป็นตัวเอง เพราะทุกอย่างนี้จะตามอยู่นี้ครับ ครับ 3G มาเมื่อไหร่ทุกคนเข้าถึง 3G เวลาอยากได้ส่งไปปากนะครับเขาเรียกว่า cloud computing หรือข้อมูลก้อนเมฆทุกคนเป็นเหมือนผีฮะ ผีการ์ตูนที่แบบก้อนเมฆลอยอยู่บนหัว ไปไหนต้องพกไปเลยครับเช่นวันนี้ทำงานเสร็จให้บอกเฮ้ยผมไปซื้อของหน่อยเสร็จงานนั้นปุ๊บส่งขึ้น cloud เก็บไว้กำลังช้อปปิ้งช้อปปิ้งเพื่อนโทรมาเฮ้ยเธอนั่งไหนละเปิดมือถือดูเลยครับดูข้อมูลเลยเป็นอะไรดูกัน ตอนนี้ใครทำเพลงได้ใครทำหนังได้ครับมีตลาดให้ขายแล้วออนไลน์ ใครก็ตามที่ตามมันอีกนิดหนึ่ง นี่ พูดถึงไฮไฟใครเคยใช้ไฮไฟบ้างนะเยอะครับมีไหมโอ้เยอะเลยครับใครยังใช้บ้างครับ แต่อาจารย์มาทำไหมฮะเพลินทานแต่เคยเล่นบอกอายุนะอาจารย์ครับ เลยนะถ้าไม่ขอเอาจริงๆนะครับไม่ทันผมยุคนั้นผมเพลินเป็นชีวิตจิตใจมากต่อจากนั้นมาก็เป็น ICQ หลังจาก MSN เกิดมาทุกอย่างตายหมดครับ MSN ก็มีคนใช้ประมาณ500ล้านคนโลก ถ้ามีคนบอกว่ามีคนบอกแต่5ปีแล้วว่า MSN จะเจ๊งไม่มีใครเชื่อครับถึงตอนนี้เป็นไงฮะ เจ๊งไปแล้วนะครับ อันสุดท้ายครับ BB 2 ปีก่อนเธอเล่นหน่อย ตอนนี้ยังได้มีอยู่ไหมครับ เห็นไหมฮะเทคโนโลยีเปลี่ยนงานทั้งหมดที่อยู่บนนี้งานด้านโฆษณาเทคโนโลยีต่างนี้ ถ้าต้องกลับมาที่ครับ โลกมันเปลี่ยนเร็วๆมากๆงานก็เปลี่ยนตามเร็วนะ ใครที่รู้ก่อน ทำก่อนหนึ่งหางานได้สองรายได้สูง ดูอย่างนี้ครับ พี่ตีคนนี้ เห็นหน้าตีอย่างนี้เจ้าสวยไหมครับ ทำงาน2 ปีที่ผ่านมาทำรายได้มากถึง30 ล้านบาท เขาชื่อพี่พีระพงศ์ พี่พีระพงศ์เปิดบริษัทขึ้นมาทั้งบริษัทของพี่พีระพงศ์มีพนักงานทั้งหมดแค่ คนเดียว คือตัวเองนะฮะ และเขานั่งอยู่นี่ออฟฟิศของเขาครับ คนคนนี้กับออฟฟิศนี้ทำงาน2 ปีที่ผ่านมา30 ล้าน ไปทำอะไร ไม่ได้ขายยาครับ เขาทำอาชีพเดียวกับผมครับ คือรับจ้างทำเว็บไซต์ ผมเป็นหนึ่งคนที่ทำสาขาอาชีพแห่งอนาคตเพราะผมรับจ้างทำเว็บตั้งแต่10 ปีแล้ว10 ปีแล้วผมรับทำเว็บค่าจ้างต่อทำหนึ่งเว็บไม่ต่ำกว่า100,000 บาท10 ปีแล้วนะ มาถึงนี้แล้ว เหลือ5,000 บาทก็เหลือเลยครับ ผมกับพี่ลงทำอาชีพเดียวกันครับแต่ พี่วีระพงศ์มีทักษะที่ดีกว่าผมอยู่อย่างเดียวครับคือทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ ผมเก่งภาษาไทยผมก็ทำได้แค่คนไทย70 ล้านคน แต่พี่วีระพงศ์ครับมีทักษะภาษาอังกฤษดีกว่าผมครับที่เดียวครับรับจ้างทำเว็บคนโลกครับ เพราะคนโลกตอนนี้70,000 ล้านคนนะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตแล้ว 2,400 ล้านคน1 ใน 3คนโลกเข้าถึงอินเทอร์เน็ตแล้ว ผมรับทำหนึ่งเว็บ100,000พี่วีระพงศ์รับทำหนึ่งเว็บไม่แพงครับหนึ่งเว็บเขารับแค่50 เหรียญ หรือประมาณ 1,500 บาทแต่เป็น 1,500 บาทต่อการโหลดหนึ่งครั้ง ออกแบบหน้าตาแบบนี้ครับเขาเรียก template ขายออนไลน์ ก็ นะ2 ปีที่ผ่านมาก็มีคนโหลดหลายหมื่นครั้ง จนวันหนึ่ง กว่าพี่พีระพงศ์จะทำขนาดนี้ได้ครับน้องๆเขาก็หนึ่งครับมีทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษที่ดีต่อครับคิดต่าง เพราะในนั้นเพื่อนๆอยู่รอบตัวครับทำมาค้าขายเพราะคนไทยทำได้ครับรับจ้างทำเป็นก็ได้มา12,000 30,000ง่าย พีระพงศ์ทำไม่ง่ายครับเขาออกแบบ template อันแรกส่งขึ้นไปขายบนตลาดกลางออนไลน์ส่งไปปุ๊บเขาก็ตีกลับครับเขาดีเป็นไงบอกงานคุณห่วยมาก นะฮะ แต่ข้อดีครับเวลาเขาออกมาเขาบอกข้อเสียมาด้วยพีระพงศ์ก็พยายามแก้ครับแล้วก็ส่งไปครับเขาตีกลับครับ เป็นร้อยร้อยรอบ จนเขาเริ่มท้อ เฮ้ย แกเอาไม่ได้ ตั้งคนเองดีกว่า เรื่องท้อเป็นขีดสุดครับแต่เขาไม่ยอมแพ้ น้องครับเขาบอกว่า จุดแห่งความสำเร็จกับจุดแห่งความล้มเหลวมันใกล้กันมากมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่คนที่อดทนนิดเดียวครับคนสำเร็จเขาหานั้นเดียวนะคนที่อดทนมากกว่าไม่ใช่คนที่เก่งกว่านะคนที่อึดกว่ามีโอกาสสำเร็จเพราะถ้าเกิดเราอดทนถึง 100% เราได้ 100% ครับแต่ถ้าเราอดทนแค่ 99% ไม่ได้หมายความเราได้ 99 ครับเราจะเหลือแค่0ครับ เหมือนพีระพงศ์ถ้าแพ้เสร็จเลยบอกเฮ้ยง่ายเฮ้ยอึดดึกส่งงานครั้งที่101เนี่ยครับ ระเบิดครับแต่ครับเขาแพ้ครับ ที่ได้ผ่านไปไม่รู้ครับแล้วครับส่งที่2ได้ครับส่งที่3ครับ ส่งจนครบ2 ปีตอนนี้ผลงานมีทั้งหมดออนไลน์มา4 ชิ้น